สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง worldwidewa จะไปเปิดบัญชีธนาคารนี้แล้วก็ต้องทำเอกสารเกี่ยวกับการเข้าประเทศเนาะ
แล้วเขาก็เลยแบบมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
แวบเข้ามาหานายจ้างก่อนที่จะเริ่มงานจริงนะคะ น้ำที่แพงที่สุดในชีวิตเดินไปที่ทะเลแถวๆบ้านนะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะทำอันนี้กินกันแล้วก็เดี๋ยวทอดไก่ทอดด้วย เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ต้องทำเอกสารเกี่ยวกับการเข้าประเทศเนาะต้องทำแบบประมาณวันแรกที่มาถึงเลย เรากำลังจะไปเปิดบัญชีธนาคารที่ Rosemary Beach นะคะ นั่ง Uber ไปประมาณ 20 ดอลลาร์ให้ทุกคนดูชมหน้าของคนสวยทั้งสองนะคะ ที่จะสวยเพียงแค่ช่วงนี้เท่านั้น หลังจากนี้ที่เริ่มทำงานก็จะเป็นสภาพนะคะ
ผมยังไม่หาย ติดตามมาดูครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ที่นี่เอิญนะคะทุกคน
เห็นว่าเห็นหน้ามันปะ
อยู่เดสติน เพิ่งทำเปิดบัญชีธนาคารเสร็จของอะไรนะ
โอเค Regions
รีเจียนนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะแบบไปเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ
แต่ไม่รู้จะกินอะไร
ตอนนี้คือ Rosemary Beach วันนี้เรามากับ
แจมมี่ค่ะ
เจมี่
สี่คนมะเหมี่ยวค่ะ
เดินมาอีกหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับร้านลาเคอร์มาที่เราจะต้องมาทำในตอนแรกนะคะ แต่ว่าก็คือเราย้ายไปงาน Five Guys แล้วค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปทะเลกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาเคอร์มาทุกคนเรากำลังจะสั่งอาหารกินนะคะ แบบฟองดูกับ Molten Cake
Thank you. Have a nice day. Bye.
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทุกคนไหนเล่าซิเด็กๆ
ก็เมื่อกี้ใช่ไหมโอ๊ยเขินจัง <laughs> เมื่อกี้คือคนเมื่อกี้เราไปทานข้าวมาแล้วเขาก็เห็นว่าเราถ่ายรูปกันเยอะแยะเขาก็คิดว่าเราอ่ะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาก็เลยแบบมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขา nice มากเลยอ่ะ
เออใช่เขินมากทุกคน
เด็กๆเด็กๆอยากถ่ายรูปกับพวกเราทุกคนอะไรอย่างงี้ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
เออ แขนสั่นแล้วล่าสุด
ขนาดเขาไม่รู้จักเราเขายังแบบ nice เลย
ต้องดังแล้วป้าต้องดังแล้วป้า
เออใช่ไหมทุกคนถึงทะเลแล้วสวยมาก Oh my god
ว่าเดินสวนกันเลย
ทุกคนสวยมาก แและดูวิวข้างบน โอ้ยตายแล้ว โอ้ ทุกคนมันดีมากเลยอะ คอนเทนต์เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ขึ้นมาจากทะเลแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวอลมาร์ทแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เพียปาร์คนะคะทุกคนก็คือจะแวะเข้ามาหานายจ้างก่อนที่จะเริ่มงานจริงนะคะ เดี๋ยวก็นัดเขาไว้ก่อน3 โมงเดี๋ยวตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆทุกคนคะที่เราตื่นเต้นแบบว่า มันมีอันนี้ทุกคนเห็นไหมชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปนะคะไม่อยู่แถวๆร้านเราเลยแหละ ก็ น่าจะ วิวดีทำงาน happy มีความสุข
น่าจะ วิวดีทำงาน happy มีความสุข
อุ้ยทุกคนเอ้ยเธอมันดูอุ้ยตรงนี้มันดูดีมากอ่ะ
เหลือ สวยเนาะ
เออ
เออเนี่ย
เอออะ ทุกคนคะตรงนี้คือโรงหนังมันอยู่ใกล้บ้านเรามากเลยเดี๋ยววันหลังเราจะมาดูหนังกัน และตรงนี้ก็คือชิงช้าสวรรค์นั้น ข้างหลังเสาตรงนั้นก็คือร้านของเรานะคะทุกคน โอ้ my god น่ารักมาก ดูนี่คือย่านที่เราจะทำงานนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ยเขาก็จะมีรถแบบนี้กัน ตลอดเลยเพราะมันจะกำลังจะ Memorial Day นะคะ ร้านเราคือตึกแดงๆตรงหัวมุมตรงนั้นค่ะทุกคน นี่ไงร้านของเรา Five Guys นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหานายจ้างในร้านเนี่ยแหละ แล้วก็
โอ้ยนี่ไงไอติม
ระหว่างนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน ดู โอ
เรือพัก้
เพียพัก
คือตรงนี้ป่ะที่แบบทะเลที่ใกล้บ้าน
เออ ไม่แน่ใจอะแต่ว่าแบบสวยมาก ทุกคนดู ว้าวว้าว
โคตรร้อนเป็นแมน
เออ
ร้อนมาก
โอ้ยทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปหานายจ้างสักหน่อย นี่นะทุกคน ร้านของเรา Five Guys
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ไปหานายจ้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ออกไปหาอะไรกิน หาไปเดินเล่นต้องไปซื้อของมาใหม่ก่อนแล้วก็กลับบ้านนอน ไปค่ะทุกคน เธอพอเข้าไปหานายจ้างมันรู้สึกพลังหมดปะ
เออ
เออเหมือนแบบมัน drop ลงอ่ะ
รู้สึกใช้พลังการฟัง
เออ แบบพยายามหูพยายามฟังมากแต่ฟังไม่ออกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหวังว่าเราจะฟังออกมาแวะซื้อน้ำก่อนหิวน้ำมากมาซื้อน้ำนะทุกคน Thank you. This is pineapple. Can I try this one? Thank you. <laughs> Sorry. This one, please.
So just one blue?
Yeah. ก็คือ7ดอล350แต่มันก็น่ากินอยู่นะทุกคน แต่มัน350บาท อร่อย ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยอ่ะทุกคน 350 เป็น
กินให้หมดหยดสุดท้าย
น้ำที่แพงที่สุดในชีวิต ตอนนี้เราอยู่ที่วอลมาร์ทแล้วฝนมันก็ตกหนักมากเพิ่งใช้ Uber ครั้งแรกก็คือทำไม่เป็นก็ยืนกดกันแบบโอ้โหจะเป็นบ้า
ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จะมา jet lag ช่วงเนี้ยแล้วมันก็เลยแบบเริ่มเบลอๆไม่ไหวแล้วค่ะจะกลับบ้านบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปทะเลกันนะคะ แล้วเราจะไปกับอีฟนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่ทะเลแถวๆบ้านนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะทุกคน
เรือหน้ากลมมากชื่อไอค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรคะ โอเคไปกันค่ะ โอ้โหแดดก็คือใช้ได้อยู่นะจ๊ะทุกคน
ไปค่ะแล้วก็มัน จ้ากว่าที่ไทยอีก
ถึงแล้วค่ะทุกคน อุ้ยดูดี ต้องไป และนี่คือ ทะเล ไอมาแล้ว เย้ สวยมากแดดดีไม่ไหว คนเล่นทะเลเต็มเลยค่ะ ไอสวยจังเธอยิ้มดีอีฟ ไอเหมือนคนแถวนี้อ่ะ <laughs> น่ารักจัง
ไม่เหมือนคนไทยเหรอ
ทุกคนเรากำลังจะลงทะเลนะคะ ดีใจอะตื่นเต้นอะก่อนที่เราจะเริ่มทำงานภายใน 2-3 วันนี้นะคะทุกคน เย็นไหม ทุกคนดูนะคะน้ำมันจะใสมาก ดูดิ ได้เวลากลับบ้านนะคะ วันนี้สนุกมาก ได้ลงทะเลด้วย กลับหรือยังคะ
กี่โมงแล้วตอนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ ดูฟ้ายังสว่างอยู่
ได้ ใช่ได้เวลากลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวจะมืดซะก่อน ไปค่ะทุกคน เย้